อ้อม พิยดา เปิดภาพแต่งงานที่เคยได้รับพระราชทานน้ำสังข์ถวายอาลัยพระพันปีหลวง อ้อม พิยดาถวายอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ วันสำคัญของชาติที่ประชาชนและคนในแวดวงบันเทิงแสดงความอาลัยอย่างพร้อมเพรียง ล่าสุดอ้อม พิยดาได้โพสต์ข้อความน้อมถวายความอาลัยและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยยืนยันความภาคภูมิใจที่เคยมีโอกาสถวายงานและเคยได้รับพระราชทานน้ำสังข์ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความผูกพันและการถวายอาลัยอย่างสุดหัวใจของเจ้าตัวในครั้งนี้ โพสต์จากอ้อม พิยดา ในโพสต์ล่าสุดอ้อมระบุข้อความว่า ขอน้อมกราบบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาทส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยและข้าพระพุทธเจ้ารู้สึกภูมิใจอย่างหาที่สุดมิได้ที่ได้มีโอกาสถวายงานพระองค์ท่านและเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่ได้รับพระราชทานน้ำสังข์ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างสุดหัวใจตลอดไป ซึ่งเป็นถ้อยคำที่สื่อถึงความซาบซึ้งและความรู้สึกถวายอาลัยอย่างจริงใจของอ้อมต่อพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับ